ถ้ามันจะฉันเก็บคำไม่ได้มันจะต้องเก็บนอนหนูด้วย
นั่นแหละกลัว
แต่ว่าวันจริงมุกจะแฟด
เห็นไหม
เดี๋ยวพอ
ครูว่ามันเก็บนอนหนูไม่ได้ มันไม่ช้านะมันฉันฉัน
ฉัน
ฉันนี้มันจะเป็น
ฉัน
ตัว อี เลยฉัน
เย่
แบบนี้ใช่ไหม ขอบคุณครับ
เอาเลยกินเลย
ทำไม สมมติว่า
นี่กินกินแต่สเลอร์พี่ทุกวันนี้
มีท่อนหนึ่งทำได้มุก มาเร็ว
นี่กัน
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้
ใจก็รู้ว่าเรา
แล้วมุกคิดว่ามันจำเป็นไหม
พอนะเราว่ามันมันโอเคนะตอนหลังอะทำให้พีคได้
เดี๋ยวถามหนูว่าจำเป็นไหมอ่ะเพราะหนูก็ไม่รู้
ทำไมน้องเกิดอะไรขึ้น
แม็กว่าอย่างที่มุกร้องตะเกียเนี่ยโอเคเดียว
เล่น
ทำไมวะ
อ่า
พี่กินข้าวอยู่น้อง
ที่มุกร้องตะเกียเนี่ยมันโอเค
เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมน้องใหม่
ทำเฉยๆอะเหรอหรือว่า
ไม่การที่เราเพิ่มบางทีอะแม็กบอกว่าการร้องธรรมดา
ได้ ไม่จำเป็นต้องเพิ่ม
การร้องธรรมดาก็พอได้แค่เราใส่ dynamic ว่าตรงนี้เบาตรงนี้หนักมันก็ดูแตกต่างแล้วมัน
กินหน่อยน้ำเลยพี่
อย่างแม็กเนี่ยเมื่อกี้
ก็มี
บูมเป็นไร
dynamic เนี่ยคือจะขึ้นลงเห็นได้ชัดเลย
นิ่งงึบเลยมามาเงี้ยลง
โอเคฟังได้กันนะ
เราสองคนเหมือนกันเลยนิ่งนึบเลยจริงๆ
มาเงี้ยลงเนี่ย
เอาใหม่ ใช่ไหม
พี่ไปทำอะไรเป็นอะไร
เนี่ยเพลงนี้
หมายที่อันนี้
งูกัดเดี๋ย
เพลงนี้เพลงนี้
เพลงนี้ใช่ไหมอ่ะ
มานะแต่เล่นทำได้
งูเขียวหางจระเข้อะกัดโอ้โห
บอกฉันสักคำว่าเธอทำ
ว่าเธอทำได้อย่างไร
ไปโดนที่ไหนมาพี่
เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ
พี่ไปทำไงให้มันดูด อ๋อตรงนี้ปะเนี่ย
ที่จริงนับตั้งแต่
อ่ะฮะ
ที่เรานั้นแรกเจอ
ไม่ใช่กระแทกคำนะเก็บคำ
ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
เดี๋ยวใช้นี่ทูเอง
เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย
นั่นแหละ
จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี
เนี่ยเรียนเสียงแสดงให้
เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก
ไม่ได้กระแทกนะ
ไม่รู้
นั่นแหละ
ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น
แค่เน้นเน้นหน่อย
ฮะ
รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้
กินน้ำแดงดีกว่า
เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี
Yes
กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้
เห็นไหมเนี่ย
แต่จากนี้มานานเท่านานสักเพียงไหน
โหนี่เส้นมาม่าหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยโอ๊ย
จะมีเธอจะมีฉัน
เส้นมันมีโทษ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 แมวพิมพ์
มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้ยิ่งพบยิ่งพบ
เธอยิ่งได้รู้จัก
ยิ่งรักเธอหมดใจ
เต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  เตเตเต เต เตเต เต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 อลิฟ
นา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  นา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 
เพื่อ ออกกำลังกายเต้นมาเอามา
ใจ
ใจ
เก็บ
ก็
ก็รู้ว่าเราจะใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี
เยี่ยมเออ มันจะได้
้
นิดนึงอ่ะ
เออลองแต่ลองลองถามครูอีกที
ฮะ
เดี๋ยวลองถามครูอีกทีนึง
โอเค
มันจะได้มิติ
พี่ไม่ของน้องอ่ะ
รู้ว่าเราจะมีกันวัน
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้
แป๊บเดียวเดียวน้องแป๊บเดียวจริง
ใจก็รู้ว่าเราใจก็รู้ว่าเราจะมี
เพลงน้องมันมีอะไรวะพี่ไม่ถนัดลูกทุ่งไง